7 ถึง 25 ตุลาคม 2563 นะครับ ซึ่งเราก็จะมีส่วนในการประชาสัมพันธ์ และก็ถ่ายทอดสดกิจกรรมให้พี่น้องทุกๆท่าน ที่อยากร่วมเทศกาลกินเจได้รับดีลักซ์มีเดียนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่
จริงๆแล้วเรารู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ที่ทางชมรมไทยจีนถือศีลกินเจได้จัดขึ้นทุกๆครั้ง ปีนี้เป็นปีที่ 15 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปร่วม ออกบูธ อาหารเช้านะครับอยู่ที่ลานย่าโม เล็กๆแต่เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์กันออกไปแต่มาถึงคราวนี้เนี่ยปีที่แล้วได้เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ได้อยู่ในพื้นที่ด้วยว่าใกล้ๆบ้านเราก็มีงานใหญ่เหมือนกันนะไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ และเพิ่มเติมคืออยากที่จะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มสำหรับเดอะมอลล์โคราชเองนะครับอย่างที่ด้านในที่เราเห็นในงานในพื้นที่ของแกรนด์ฮอลล์ก็จะมี เราจัดงานนี้ตั้งแต่วันที่ 16 ก็คือเมื่อวานนะครับถึงวันที่ 25 และวันที่ 20 ผมขอเชิญทุกๆท่านที่เป็นผู้แถลงข่าวด้วยนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยเหมือนกันนะครับว่าวันที่ 20 ตอน 4 โมงเย็นถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านมาร่วมกับเรานะครับและสุดท้ายผมต้องขอขอบคุณทาง
ทุกท่านศาลเจ้าต่างๆกับผมในนาม ชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ เทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2563 ซึ่งทางชมรมไทยจีนถือศีลกินเจ โคราชศาลเจ้าต่างๆ